เอาไปเด็กๆรีบเจอเลยเจ้า
เสียงคนเหรอพี่พายอะไรได้ยินเหมือนกันหรือเปล่า
ได้ยิน
ได้ยินไหม
ทานน้ำก็เลยไม่ได้ทานน้ำเลย
คนละทานกัน นั่งพักก่อนนั่งพักก่อน
ไปลูกเจ้า
ทานพักก่อนนะ โอ้
แม่เจ้า
ได้ยินเสียงน้ำแล้วแม่เจ้า
เหนื่อยหมดแล้วเนี่ย
ไป ลูก ไปถึงแล้วแม่เจ้า ปวดเมื่อยไปหมดเลยลูก ไปเล่นน้ำกันนะ
นางไม้หรอกนางไม้
ไม่ใช่ ไปเจ้า เอาไปเด็กๆรีบเจอเลยเจ้า
เสียงคนเหรอพี่พายอะไรได้ยินเหมือนกันหรือเปล่า
ได้ยิน
ได้ยินไหมนี่เราฟังดีๆสิพี่
ในป่าในเขาห้ามทัก
ฟังดีๆนี่เราได้ยิน ได้ยินเสียงเหมือน มีทานน้ำอยู่ใกล้ๆแถวนี้แน่ๆเลยแสดงว่าข้างหน้านี้ต้องมีน้ำแน่ๆถ้างั้นไปดูดีกว่า
เฮ้ย ว่าแต่ว่ามีเสียงผู้หญิงด้วยนะ
เอาก็เราก็ไปดูให้เห็นไงว่าเสียงที่เราได้ยินน่ะใช่เสียงคนหรือเปล่าหรือว่าเป็นเสียงพวกนางไม้ในป่าเขาแบบเนี้ย
เฮ้ย
กูกูนะ
พวกกูไหนล่ะมันไม่หมอไปของนี่เราเป็นไงกันนะ
ไม่ต้องกลัวหรอก เอ้าจะกลัวอะไรนี่ของขลังในย่ามมีเยอะแยะจะตายไป
ไม่ใช่เดี๋ยวผู้หญิง
งั้นตามไปดูนะบัวอยากรู้นะไปพิสูจน์ให้เห็นกับตาเลยว่าใช่คนหรือเปล่าไปเร็วๆตักน้ำด้วย
จะดีเหรอ ไปข้างหน้ามันด้วยสิเบ๊
ไปตักน้ำให้หลวงพี่ด้วย
มุ่งตรงไป